The Impact of Leadership and Engagement in Digital Era ผู้นำยุคใหม่ใส่ใจงานเข้าถึงคน ในยุคที่ความสามารถของคนถูกท้าทายด้วยระบบดิจิตอล ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการใช้ชีวิต ตลอดจนถึงการทำงาน เมื่อโลกกำลังเข้าสู่ยุคดิจิตอล องค์การต่างๆ ต่างคาดหวังให้งานที่ออกมาจากพนักงานเกิดประสิทธิผลสูงสุด ปัญหาที่ตามมาคงหนีไม่พ้น เรื่องของการเตรียมความพร้อมให้กับพนักงานของตน งานสบายเงินดียังมีอยู่อีกไหม เมื่อสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ความเก่งกาจในงาน หากแต่เป็นความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลก จึงเป็นโจทย์ที่ท้าทายให้องค์การนำไปคิดวิเคราะห์ ว่าจะทำอย่างไรให้พนักงานพร้อมออกจากความเคยชินเดิมๆ จากรูปแบบการทำงานเดิมๆ ไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ให้ทันต่อยุค Disruptive Technology เพื่อสร้างให้องค์การเป็น High Performance Organization เพื่อความได้เปรียบด้านการแข่งขัน และการเติบโตด้านเศรษฐกิจของประเทศ การมีทัศนคติที่ดีเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการก้าวไปสู่เป้าหมายอย่างมั่นคง ประกอบกับการมีภาวะผู้นำที่เหมาะสม มีความคิดเชิงระบบ และความได้เปรียบด้านการแข่งขัน จะนำพาให้องค์การประสบความสำเร็จได้ จึงเป็นที่มาของการศึกษาภาวะผู้นำและปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ที่ส่งผลต่อประสิทธิผลขององค์การในยุคดิจิทัล แล้วผู้นำแบบไหนล่ะ ที่ลูกน้องและองค์การต้องการ ผู้นำที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร ผลงานวิจัยพบว่า ภาวะผู้นำแบบมีส่วนร่วม จะช่วยส่งเสริมให้องค์การเกิดประสิทธิผลในงานมากขึ้น ภาวะผู้นำแบบมีส่วนร่วม คือผู้นำที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของพนักงาน เปิดโอกาสให้พนักงานมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็น ให้อำนาจและทางเลือกในการตัดสินใจแก่พนักงาน ปัจจัยด้านความผูกพันต่อองค์การของพนักงาน ในด้านการพัฒนาความรู้ความสามารถ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน และด้านผลตอบแทน สวัสดิการ และแรงจูงใจ ข้อเสนอแนะการวิจัยในอนาคต ด้านภาวะผู้นำ ขอเสนอหลัก Just Cares ดังต่อไปนี้ Just คือ Just Culture หมายถึง การมุ่งเน้นสร้างวัฒนธรรมองค์การ ในบรรยากาศของความไว้เนื้อเชื่อใจ ระหว่างผู้บริหารและพนักงาน เพื่อกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกกล้าคิด กล้าแสดงออกของพนักงาน นำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ และเกิดเป็นผลงานระดับองค์การ C คือ Communication หมายถึง การสื่อสารกับพนักงานอย่างต่อเนื่อง ถึงความคืบหน้าในผลงาน พร้อมทั้งประกาศ หรือมีการมอบรางวัล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่พนักงาน A คือ Agile หมายถึง การบริหารงานแบบ Agile เพื่อสนับสนุนให้เกิดการมีส่วนร่วมของพนักงาน ส่งผลให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อองค์การ E Empowerment หมายถึง การลดการทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอน ผ่านการกระจายอำนาจในการตัดสินใจให้แก่พนักงานมากขึ้น และ S คือ Systems Thinking หมายถึง การส่งเสริมให้มีการพัฒนาทักษะในการคิดเชิงระบบ และกระบวนการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อเสนอแนะด้านความผูกพันต่อองค์การของพนักงาน ขอเสนอหลัก CFR ดังต่อไปนี้ C คือ Counseling หมายถึง การจัดให้มีหน่วยงานให้คำปรึกษาทั้งในเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ให้แก่พนักงานในทุกระดับชั้น C หมายถึง Career Path ได้แก่ การสร้างความชัดเจนในเรื่องการเติบโต และความก้าวหน้าในสายงานด้วยความยุติธรรม F หรือ Facilitating หมายถึง การใช้กระบวนการ Facilitating ในรูปแบบของการจัดกลุ่มในการทำงาน เพื่อให้พนักงานได้มีโอกาสพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่อง R หรือ Relationship หมายถึง การให้ HR เป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างพนักงาน ผ่านการจัดกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างพนักงาน เช่น กีฬาสีภายในองค์กร กิจกรรม Outing กิจกรรม CSR เป็นต้น และสุดท้าย R คือ Reward หมายถึง การจัดให้มีการมอบรางวัลให้แก่พนักงานที่มีผลงานดีเด่นอย่างต่อเนื่อง